สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการซ่อมโคมไฟ Solar Light อีกวิธีหนึ่งนะครับผม ซึ่งวันนี้จะเป็น Solar Light รุ่น UFO นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับผมรุ่นใหญ่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้โคมไฟ UFO กำลังเป็นที่นิยมมากนะครับ เพราะว่ามันใหญ่นะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าทำไมมันถึงใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านบนนะครับผมของโคมไฟนะครับ จะมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีน็อตยึด ตัวนี้นะครับผมน็อตยึดพวกนี้นะครับ เราต้องถอดน็อตพวกนี้ออกนะครับผม นี่ครับ เพื่อที่จะแกะ ตัววงจรออกมาซ่อมนะครับ ตรงนี้ต้องให้มันตรงกันนะครับ เวลาใส่กลับคืนนะครับ มันจะได้ขันน็อตได้ หลังจากถอดน็อตพวกนี้ออกแล้วนะครับ เราก็สามารถแกะ ตัวฝาปิดตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยโคมไฟนะครับ พวกนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 8 โคมนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี้จะเป็นโมเดล 32650 นะครับ มีทั้งหมด 5 ก้อนนะครับผม แล้วก็ แรงดันมันจะอยู่ที่ 3.2 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจรนะครับผมที่ลูกค้านำมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะขันน็อตตัวยึดแผงวงจรออกนะครับ ประมาณนี้ แผงวงจรเดิมมันเสียนะครับ ลูกค้าเลยสั่งจากผมไปเปลี่ยนนะครับ ทีนี้พอกลับไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ นี่ครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมว่าแก้ปัญหายังไง สังเกตดูนะครับ แถวแถวนี้มันไม่มีขี้เกลือขึ้นนะครับ แถวนี้ยังสะอาดอยู่เลยนะครับ มีที่เดียวนะครับ จุดเดียวที่วงจรอยู่ที่มันมีขี้เกลือขาวๆตะกรันขาวๆขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเพราะว่าตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ มันไม่สนิทนะครับ น้ำมันอาจจะเข้ามาได้ หรือว่าละอองน้ำหรือว่าอากาศที่มีไอน้ำเยอะนะครับ มันเข้ามาได้นะครับทำให้ข้างในตรงเนี้ย มันมีความชื้น แล้วก็มันจะมีความชื้นมาเกาะใต้แผงวงจรนะครับ ตรงนี้ทำให้มี การ short circuit นะครับ แนวทางการซ่อมวันนี้นะครับผมก็จะมีตัววงจรตัวนี้นะครับ ที่จะมาเปลี่ยนของเดิมนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้งานได้กับโคมไฟโซลาร์เซลล์ทั่วไปนะครับ ที่ใช้แบตเตอรี่ 3.2 โวลต์นะครับ หรือใช้แบต 3.7 โวลต์ก็ได้นะครับ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะครับ แพ็กเกจจากทางร้านนะครับ อันนี้เป็นขนาด 60 วัตต์นะครับ แผงวงจร 60 วัตต์นะครับ เวลาเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ย เราจะจำเป็นต้องกันความชื้นนะครับ วิธีการความชื้นมันมีหลายวิธีนะครับ เราอาจจะทำกล่องมาครอบอันนี้นะครับ ซึ่งอาจจะต้องหาซื้อกล่องมาครอบนะครับ อีกวิธีที่โรงงานอิเล็กทรอนิกส์เขาใช้กันทั่วๆไปนะครับ ก็คือเขาฉีดสเปรย์นะครับกันความชื้นนะครับ ซึ่งที่ผมทราบก็จะมีอยู่ 2 แบบที่ผมใช้นะครับ ก็คือมีอะคริลิกกับยูริเทนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นซิลิโคนกันความชื้นนะครับ เป็นซิลิโคนสีดำนะครับ ใช้กับโคมไฟทั่วไปนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้นะครับ มันจะใช้ได้นานนะครับ คือเปิดแล้วใช้ได้นาน เพราะว่าถ้ามันไม่โดนอากาศเนี่ย ก็ปิดไว้แบบนี้ ถ้ามันไม่โดนอากาศมันก็จะไม่แข็งตัวนะครับ ตัวนี้มันก็ใช้ได้นานนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมาก แค่ปิดไว้เฉยๆก็พอนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองไปประกอบวงจรใหม่นะครับ ผมจะไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ผมประกอบวงจรนะครับ เพราะว่าประกอบวงจรเนี่ยผมทำให้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาวงจรเก่าที่มันมีความชื้นออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่วงจรตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆมันประกอบไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีสายบอกอยู่แล้วว่าบวกลบตรงไหน คือ LED บวก LED ลบนั่นคือหลอดไฟนะครับ แล้วก็ S บวก H ลบก็คือไปแผงโซลาร์เซลล์ ส่วน B บวก B ลบนี่ครับ ก็คือไปแบตนั่นเองนะครับ ไปแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ส่วนที่กังวลเนี่ยก็คือมี เรื่องนี้นะครับ คือเวลาบัดกรีเสร็จเนี่ยมันจะมีฟลักซ์นะครับ เราควรจะใช้ทินเนอร์ล้างออกด้วยนะครับ แล้วก็พอล้างออกเสร็จเนี่ย แล้วก็เอาตัวฉีดกันความชื้นมาฉีดอีกทีนึงนะครับ หลังจากประกอบวงจรเสร็จนะครับ ต้องมาทดลองก่อนนะครับ ผมว่าวงจรมันใช้ได้ไหมนะครับ ก่อนที่จะประกอบให้มันดีๆนะครับ อันนี้คือวงจรนะครับ ตัวนี้คือสวิตช์แนะนำว่าต้องกดให้มันปิดก่อนนะครับ ค่อยต่อพวกแบตเตอรี่พวก LED เพราะว่าป้องกันการ short circuit นะครับ วิธีการกดปิดเนี่ย ตัวสวิตช์ตัวนี้มันจะเตี้ยกว่าตอนกดเปิดนะครับ นี่ครับ กดปิดนะครับ หรือว่า ท่านผู้ชมใช้มิเตอร์วัดขาของสวิตช์ตัวนี้ก็ได้ ถ้ามันไม่ช็อตถึงกันแสดงว่ามันปิดอยู่นะครับ กดทีนึงจะเป็นเปิด กดทีนึงจะเป็นปิดนะครับ ทีนี้มันปิดอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ กดเปิดแล้วนะครับ นี่มันจะมี LED สถานะชาร์จกระพริบแบบนี้นะครับ แสดงว่าวงจรใช้ได้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวลองเอารีโมทตัวนี้นะครับ สั่งเปิดสั่งปิดนะครับ กดเปิดนะครับ นี่ไฟติดแล้วนะครับ แต่ไฟมันยังไม่สว่างมากเพราะว่า แบตน่าจะอ่อนอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็สั่งปิดนะครับ ปึ๊บนี่ ไฟก็จะดับนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องชาร์จทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ให้มันสามารถทำให้ ตัวโคมไฟสามารถสว่างมากกว่านี้ได้นะครับ ต่อมาผมจะใช้ซิลิโคนตัวนี้นะครับ ซีลช่องเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ นี่ครับ ก็ใส่ไปข้างๆกับขอบ กันไว้ดีกว่านะครับ แล้วก็เอาตัวนี้วางลงไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการซีลตัวแผงวงจรตัวนี้นะครับ ก่อนทำก็กดสวิตช์ตัวนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ ฉีดพ่นด้วยยูริเทนนะครับ กันความชื้นนะครับ แนะนำว่าใช้อะไรมารองก่อนนะครับ เช่นกระดาษนะครับ ไม่ให้มันเปื้อนนะครับ เขย่าเขย่านะครับ จะเป็นใสๆแบบนี้นะครับ เวลาแห้งแล้วนะครับ ก็ดูสวยงามเงางามนะครับ นี่ครับประมาณนี้ จะป้องกันความชื้นได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าไม่ฉีดเลยเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็พังนะครับ นี้ฉีดแล้วก็น่าจะอยู่ได้นานนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ข้อดีของวงจรตัวนี้มันจะพอดีกับโคมไฟตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เวลาวางเข้าไปนะครับ รูน็อตมันจะตรงกันพอดีนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเวลายึดเนี่ย พยายามให้ตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดตรงนี้นะครับ ที่เป็นเซ็นเซอร์รีโมทนะครับ มันอยู่ตรงช่องตรงนี้พอดีนะครับ มันจะได้สั่งจากรีโมทได้ แล้วก็ LED สถานะชาร์จมันจะแสดงได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็สวิตช์ on off ควรจะอยู่ตรงช่องนี้พอดีนะครับ ซึ่งแผงวงจรเนี่ยมันจะตรงกันพอดีเป๊ะเลยนะครับ พอยึดแผงวงจรตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาฝาปิดตรงนี้นะครับ มาปิดนะครับ แล้วก็ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าจุดนี้ควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ดูลูกศรนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ วางนะครับผม นี่ครับ มันจะพอดีนะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตพวกนี้นะครับ ยึดนะครับ พอขันเสร็จแล้วเนี่ยเรามาเทสดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ on off นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมปิดไว้อยู่นะครับ ผมลองกดเปิดนะครับ นี่ พอเปิดสวิตช์แล้วหลอดไฟมันจะติดนิดนึงนะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ แสดงว่าวงจรกำลังทำงานนะครับ แล้วก็ดู LED สถานะชาร์จนะครับ มันจะกระพริบนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ลองเอารีโมทสั่งนะครับ นี่ครับ โอเค ติดแล้วนะครับ แบบนี้ ติดครบเลยนะครับ ติดครบทั้ง8โคมนะครับนี่ตัวนี้เป็นโคมไฟถนนทั่วไปที่เป็นแสงสี warm นะครับไม่ใช่แสงสีขาวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเอาแผงวงจรนี้ไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันไม่สว่างเท่าเดิมนะครับ แนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะครับ จุดที่1นะครับก็คือเพิ่มไดโอดตัวนี้นะครับเพิ่มขนานเข้าไปในวงจรเลยนะครับ จะต่อสายไฟออกมาหรือว่าจะวางทับกันแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมขาแบบที่ผมทำเนี่ยครับเชื่อมขามันให้ถึงกันนะครับเป็นการต่อขนานนะครับขนานไดโอดนะครับ นี่ครับสองฝั่งแล้วก็ขีด ของไดโอดตัวนี้นะครับสังเกตดูขีดมันจะมีขีดนะครับ ต้องให้ตรงกันนะครับแล้วก็บัดกรีขาให้มันถึงกันนะครับแบบนี้ ตัวไดโอดตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้การชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์ไปยังแบตเตอรี่เนี่ยมันทำได้เร็วขึ้นนะครับ กระแสจากแผงไหลไปหาแบตได้สะดวกขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ อาจจะเพิ่มสักตัวก็ได้นะครับ จุดที่2นะครับก็คือ MOSFET ตัวนี้นะครับ MOSFET บนบอร์ดเดิมๆมันจะมีอยู่3ตัวนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมบอกว่ามันไม่สว่างเราอยากเพิ่มกระแสในการที่จะจ่ายให้กับหลอด LED นะครับแล้วก็เพิ่ม MOSFET ตัวนี้ได้โดยการเอามาวางทับกันแบบนี้นะครับ จะต่อสายยาวออกมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะวางทับกันแบบผมเนี่ยครับผมจะวางทับกันเลยมันก็สะดวกดีนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับแล้วก็บัดกรี3ขาเนี่ยให้มันถึงกันนะครับ อาจจะต่อเพิ่มสักตัว2ตัวก็ได้นะครับในกรณีที่โคมไฟมันใหญ่นะครับ ต้องการความสว่างนะครับ แล้วก็ต่อมาจุดที่3นะครับก็คือเพิ่ม R ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น R 1 โอห์มนะครับขนาด 0.75 วัตต์นะครับ แผงวงจร 60 วัตต์เดิมๆมันจะมี R 1 โอห์มอยู่4ตัวนะครับก็คือ R1 R2 R3 R4 นะครับ R5 จะว่างไว้นะครับทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่มความสว่างของโคมไฟเราก็สามารถต่อ R5 ได้ ถ้าต่อ R5 แล้วยังไม่สว่างมาก อยากจะเพิ่มอีกก็เพิ่ม R เข้ามาได้อีกนะครับได้ไม่จำกัดเลยนะครับแล้วแต่เรานะครับก็คือวิธีการเพิ่มก็คือวางแบบนี้นะครับวางซ้อนกันเลยนะครับผมแล้วก็บัดกรีขาให้มันถึงกันนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นการดีนะครับหรือว่าจะต่อสายยาวออกมาต่อข้างนอกก็ได้นะครับแต่ว่าอันนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าผมใช้วิธีนี้ก็สะดวกดีนะครับมันไม่ต้องต่ออะไรมาเกะกะนะครับแบบนี้นะครับ สรุปนะครับก็คือต้องต่ออยู่3จุดนะครับก็คือ ไดโอด MOSFET แล้วก็ R นะครับที่ต้องต่อนะครับแต่ถ้าหากว่าเราต่อมากไปเนี่ยมันจะทำให้แบตหมดเร็วนะครับทำให้โคมไฟสว่างไม่ถึงเช้านะครับอันนี้จะเป็นข้อเสียนะครับ คือต้องเลือกนะครับผมว่าจะต้องการให้มันสว่างได้นานหรือว่าให้มันสว่างมากนะครับถ้าสว่างแบบไม่มากก็จะ โคมไฟก็จะติดนานจนถึงเช้านะครับประมาณนี้นะครับแต่โดยมากแล้วท่านผู้ชมที่ซื้อตัวแผงวงจรตัวนี้ไปเนี่ยก็เอาไปต่อเลยนะครับไม่ได้ตัดแปลงอะไรก็ใช้งานได้นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกได้นะครับว่าผมว่าจะ modify โดยการเพิ่มพวกนี้ไหมหรือว่าเอาเดิมๆไปต่อนะครับตัวนี้เป็นวงจร 60 วัตต์เดิมๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะสว่างพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับวงจร 60 วัตต์ที่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ เอาเดิมๆไปต่อใหม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการความสว่างมากกว่านี้ ก็สามารถดัดแปลงได้นะครับ ตามที่ผมบอกในคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ